สวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับ challenge ยิงให้เด็กมันดูครับ คู่แรกวันนี้จัดมาเป็นลุงเนครับ GU12 นะครับผมจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ และผู้รักษาประตูวันนี้ก็เป็นทีมชาติบราซิลครับ อยู่สโมสรลิเวอร์พูลอลิสซง เบเกอร์ครับ จะมาเซฟลูกยิงของลุงเนจะเซฟได้กี่ลูกและลุงเนจะยิงได้กี่ลูก ก็มาดูกันได้เลยนะจ๊ะ limit อยู่ที่ยิง 5 ลูกครับ จะเข้ากี่ลูกมา กองเชียร์อยู่ด้านหลังครับไปแล้วครับผู้ตัดสินเป่าลุงเนซอยเท้าไปแล้วครับ แล้วก็ยิงหลอกโอ้โห กดทางขวาครับหลอกอลิสซงครับโอ้โหลุงเนยิงได้ลูกแรกครับ วันนี้นักเตะบุรีรัมย์ก็มาเชียร์กันครับ แล้วก็มาต่อลูกที่ 2 เลยครับ ลุงเนจะยิงเข้าหรือไม่ครับ แล้วก็วิ่งไปครับอลิสซงเซฟได้หรือไม่โอ้โหอลิสซงเซฟไม่ได้ครับลุงเนยิงเข้าอีกแล้วครับลูกที่ 2 ครับไม่ธรรมดาจริง ๆ แล้วก็มาอย่างรวดเร็วครับลูกที่ 3 เลยครับ ลุงเนจะจัดได้หรือไม่ครับไปแล้วครับ ลุงเนวิ่งไปยิงทางซ้ายโอ้โหติดเซฟอลิสซงครับ ยิงไม่เข้าครับลุงเนพลาดลูกที่ 3พลาด clean sheet ไปครับ แล้วก็มาลูกที่ 4 เลยครับลุงเนจะยิงเข้าไหมครับ ไปแล้วครับ ลุงเนวิ่งโอ้โหแปรหลอกอลิสซงครับ ลูกที่ 4 ลุงเนไม่พลาดครับโอ้โห ไม่ธรรมดา แล้วก็ต่อกันเลยครับ ลูกที่ 5 ลูกสุดท้ายครับ ตอนนี้ยิงเข้า3ไม่เข้า1ลูกนี้เข้าไม่เข้ามาดูครับโอ้โห กดไม่เหลือครับ ลุงเนทำได้ครับยิงเข้า4ไม่เข้า1และขอจบ challenge ยิงให้เด็กมันดูครับและคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับรักนะครับ